ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว สนับสนุนข่าวโดย เนื้อปูก้อนแม่กลองบายน้องเนย เนื้อปูแกะสดใหม่สะอาดทำเมนูอะไรก็อร่อย โทร 0945369689
พัฒนาวัด พัฒนาวัด นะเนี่ยเทวดายังมาสาธุการกับท่านเลยนะ เพราะอะไรไหมครับ เทวดาในศีลในธรรมนะตั้งใจ เพราะอะไรที่อยู่ในศีลยังไง
ยังสมเด็จยังไม่มา ไม่ได้ มาไม่มาไม่ได้ เพลงก็ไปฉันเพลงหลวงพ่อ สมเด็จ ส่งสาธุเหรอ
โยมที่อุปถัมภ์ท่านพระครู ลุ่งแสงพระครูสารความเป็นมงคลความปีติชื่นใจเย็นใจสงสารจะไปสอบไปสมัครงานสอบ ไปขอได้ที่ปางสีทอง
รองเจ้าคณะภาคหนึ่งหลวงพ่อท่านเจ้าคุณวิเชียรโมลีด้วยความ ยิ่งขึ้นไป เป็นพลังมหามงคลนะโยม จะได้ดูสวยงามนะครับขอบพระคุณมาก แขกผู้มีเกียรติในชาติกับผู้นำ นะกับผู้นำของบ้านเมืองกับผู้นำของกรุงเทพมหานครนะครับนะ ของกรุงเทพมหานคร
มิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสาเอวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสระเนนะสห
ต่อสู้เพื่อสิทธิสตรีและเด็กนะครับมาตลอดเส้นทางของว่ากรุงเทพมหานครคนที่17นะครับซึ่ง มีการเลือกตั้งมานะครับ องค์นี้มีผิวพรรณสีขาวเราเรียกว่าปางเทพบุตรมนุษยโลกนะครับ ว่าด้วยยุติธรรม นะ ยุติธรรมและชัยชนะ โดยชอบธรรม นะครับ มีผิวสีขาว ญาติโยมขอองค์นี้ ประทัดนะประทัดจุดเลยนะครับ ขอชัยชนะใคร คดีความไม่หลุดคดีความขององค์นี้นะครับ มีผิวกายสีเขียวเหนียวซับรับโชคนะฮะ ท่านเลื่อนตำแหน่ง ความเมตตาจากผู้ใหญ่นะครับจะอยู่ที่พรหมโลกองค์นี้นะ ถือว่าเป็นต้นตระกูลของท้าวเวสสุวรรณจ้า บุญเกิดแล้วสานะ โยมแม่หงมหาวัฒนะ นะท่านพันตำรวจโทณัฐพิสิทธิ์ เสียงหวานเลยนะ ให้แค่ท่านปวีนากับป้าอ้วนนะครับแค่สองท่านญาติมังนามาสามิ สุป